วันนี้คุณหมอดาวใจและก็หมอสมพงษ์นะครับ ได้รับเชิญจากทางบริษัทเมอร์สประเทศไทยนะครับ มาเพื่อรับโล่รางวัลนะครับ ตัวบริษัทเมอร์สประเทศไทยนะครับ ก็เป็นบริษัทที่นำเข้าเรื่องของเครื่อง Ulthera ตัวฟิลเลอร์สวิส Belotero แล้วก็ตัว botulinum toxin Xeomin จากเยอรมันนะครับ โดยวันนี้เราได้รับรางวัลโล่ในฐานะนี้ครับ เป็น The Gold Award เป็นได้รับรางวัลในฐานะที่เราใช้ตัวฟิลเลอร์ของตัวสวิสนะครับ ตัว Belotero ติดยอดระดับสูงสุดของประเทศนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหมอดาวรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็มาไว้ใจมาใช้บริการที่เราค่ะ ก็คือตัวนี้สามารถเติมเต็มตรงไหนได้บ้าง ก็คือตรงไหนได้บ้างคะคุณหมอ
ครับตัวฟิลเลอร์ Belotero ข้อดีของมันก็คือมันเนื้อเนียนนะครับ สามารถเติมได้ตั้งแต่ใต้ตาขมับร่องแก้มเติมแก้มส้มเติมคางเติมปากเลยนะครับ ก็หวังว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็ผ่านช่วงโควิดเรียกว่ามันเป็นการที่กว่าที่เราจะฝ่าฟัน แล้วก็ได้โล่เนี่ยก็ลำบากมาก ก็ขอหวังว่าให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุน แล้วก็ให้ไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในของพวกเราใน DSCLINIC นะครับ เรามีรางวัลโล่การันตีมั่นใจในฝีมือแล้วก็คุณภาพระดับประเทศได้เลยนะครับ สวัสดีครับ